ครับสวัสดี เพื่อนๆ ที่ชอบ แนวทางการเกษตรนะครับ ที่ชอบความพอเพียง ที่ชอบความสุข ทางแนวเกษตรกรทุกคนนะครับ วันนี้ผม ช่อง 2P Channel นะครับ ก็ จะทำคลิปนะครับ ของการเพาะทุเรียนนะครับ เพาะเมล็ดทุเรียน ซึ่งเป็นทุเรียนพันธุ์พื้นบ้าน นะครับ ก็เป็นทุเรียนที่ เราใช้เป็นต้นกล้านะครับ เพื่อ เอามา เสียบยอด หรือว่าติดตาต่อไปนะครับ ให้เป็นทุเรียนหมอนทอง ทุเรียนก้านยาว หรือพันธุ์อะไรที่ เราจะปลูก ต่อไปนะครับ ซึ่ง แนวความคิดเริ่มต้นนะครับ ก็ตั้งแต่ผม มาชอบแนวทางแบบนี้นะครับ ได้ สักประมาณเดินเส้นทางนี้มาประมาณ สัก3 ปีเศษนะครับ ลองผิดลองถูก ลองอะไรมา เยอะพอสมควรนะครับ ทุกแนวทางที่ลองนะครับ ก็จะเป็นแนวทางที่ ไม่ใช่สารเคมีนะครับ ไม่ใช่ปุ๋ยเคมี นะครับ ก็ ถ้าเราจะทำอะไรนะครับ ก็ต้องมีพื้นฐาน ที่ต้องให้ มันดีนะครับ ถ้าเราทำทุเรียนไม่ใช่สารเคมี นะครับ ผมก็คิดว่าเราก็น่าจะควร เริ่มต้นนะครับ ตั้งแต่การเพาะเมล็ดเนี่ยครับ แบบไม่พึ่งเคมี ไม่พึ่งปุ๋ย ไม่ใช้ยาฆ่ามด อะไรที่เป็นเคมีครับ ก็เลยนั่งคิดดู แล้วก็ละแวก ภูมิประเทศแถวบ้านผมก็ ค่อนข้างจะเป็นป่าเขา นะครับ แต่แถวข้างๆบ้านก็ยังมีที่ที่ไว้ ก่อไฟนะครับ เผาไม้ต้นไม้กิ่งไม้ที่เราตัดแต่ง ก็เอานำมาเผา นะครับ ก็พอจะมีขี้เถ้า ก็พอจะมีใบไม้ ก็พอจะมีหญ้าสด พอจะมีมูลสัตว์ ที่นำมาทำนะครับ ก็หาอะไรง่ายๆนะครับแถวๆข้างๆบ้านนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็ จะผสมดินนะครับ ตั้งแต่ต้นนะครับ แบบง่ายๆบ้านๆนะครับ คิดว่าทุกคน ก็น่าจะ พอหาได้นะครับ แต่แถวข้างๆบ้านทุกคนก็น่าจะมี นะครับ จากนั้นเราก็ เริ่มกันเลยแล้วกันนะครับผม มาดู ส่วนผสมตัวแรกนะครับ ก็จะเป็นดินขี้เถ้า นะครับ ก็เป็นดินที่ ตรงนี้ก็เดิมก็เป็น กองไม้กอง เศษ วัสดุต่างๆนะครับ ที่ ผมนำมาเผา นะครับ ก็มันจะมีเศษขี้เถ้าผสมกับดินนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็เป็น ส่วนผสมอย่างดี นะครับสำหรับการปลูกนะครับ
ไม่เห็นเป็นดินเลย
ซึ่งการผสมดินวันนี้นะครับ ผมก็จะใช้ ดินขี้เถ้าประมาณสัก
ตำแหน่งดีมั้ย
4ถังนะครับ4ถังที่เห็นอยู่เนี่ย นะครับ ก็เดี๋ยวก็จะเอาไปผสมในกระบะ ที่เราใช้ผสมคอนกรีตนะครับ หรือใครมีวัสดุอย่างอื่นก็ใช้ทดแทนได้นะครับ ส่วนผมใช้กระบะมันผสมง่ายดี นะครับ ก็เอามาเทลงในกระบะ นะครับ ให้ครบทั้ง4ถัง นะครับ โดยประมาณนะครับ ไม่เป๊ะๆ ครับเมื่อได้ดินขี้เถ้าครบ4ถังแล้วนะครับ ก็ ต่อไปก็จะเป็นใน ขี้ไก่แกลบนะครับ ค้างปีนะครับ เน้นว่าเป็นขี้ไก่ ค้างปีนะครับ เพราะว่า ขี้ไก่แกลบที่เราได้มาเนี่ยไม่รู้ว่าเขาจะผสม อะไรมาบ้างนะครับ ก็ทิ้งไว้ให้มันระเหยนะครับ ก็ใช้ประมาณสัก กระสอบหนึ่งก็ผสมสัก3ครั้ง นะครับ เทลงไปเลยนะครับ
มา
ที่ 2ส่วนที่3ก็จะเป็น
ใช่
ปุ๋ยหมักแล้วกัน ผมใช้คำว่าปุ๋ยหมักนะครับ เพราะว่ากองนี้ผม หมักพวกใบไม้แห้ง ใบไม้สด เศษอาหาร พวกนี้ครับ แล้วก็ตักน้ำจา
อย่าทำมาช่วงมัน
กส้วมนะครับ น้ำใส มาราดมาเท นะครับ ก็หลายๆอย่างนะครับ เป็นอินทรีย์วัตถุต่างๆที่เกิดจาก เหลือ ใช้ที่บ้านนะครับ ก็ เอามา ลงหลุมนี้หมดเลยนะครับ ก็หลายอย่างอยู่นะครับ นี่ก็ใช้สัก2ถัง นะครับ ก็นำไปผสมในกระบะ อันเดิม นะครับ นำมาเทรวมๆกันไป นะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้ก็ ทำการคลุกเคล้า ทั้ง3ตัวให้มัน คลุกเคล้าผสมกัน นะครับ ก็คล้ายๆกับการผสมปูนนั่นแหละครับ ก็ลากฝั่งโน้นมาฝั่งนี้ฝั่งนี้ไปฝั่งโน้นสัก 2-3 รอบ ครับเดี๋ยวไอ้พวกเศษ ที่ยังเป็นชิ้นใหญ่ๆก็เลือกออกไป นะครับ
แรงงานประมาณ
ก็สูตรนี้ก็ เป็นสูตรที่ ลองขึ้นมาเองนะครับ ผมไม่ได้มีความรู้อะไร เหมือนข้างต้นที่บอกมาแล้วนะครับ ก็ไม่ได้เก่งไม่ได้ แค่มาแชร์เผื่อใครที่มี วัตถุดิบข้างๆบ้านคล้ายๆผม นะครับ ก็ นำมาทำกันได้นะครับ นี่ก็เป็นการเตรียมดินที่ไว้ เพาะทุเรียนนะครับ ซึ่ง เม็ดทุเรียนเราก็เตรียมไว้แล้วนะครับ ก็เป็นเม็ด ทุเรียน พันธุ์พื้นบ้านนะครับ หรือเรียกว่าทุเรียนบ้านนะครับ ถึงเขาจะเป็นทุเรียนที่ทนต่อโรค นะครับ ก็เราใช้มาเป็นต้นพันธุ์ก่อน ก็เตรียมไว้ตั้งแต่ปีนี้นะครับ เพื่อไว้ปลูก ในปีหน้า นะครับ ไว้ลงดิน ในปีหน้านะครับ ซึ่งของผมเองก็ ไปปลูกไว้แล้วนะครับ ก่อนหน้านี้ นิดหน่อยนะครับ ชุดนี้ก็กะว่าจะเอาไป เป็นคู่นะครับ เพื่อจะทำแบบสองราก ครับ หรือบางคนเรียกว่าสองโจทย์ นะครับ เพื่อเพิ่มความแข็งแรง แล้วก็เพิ่มระบบ
ทำตาเลือกใบบงใบไม้เลย
การหากินของทุเรียนนะครับ เดี๋ยวส่วนนั้นผมจะค่อยทำคลิปให้ดูภายหลังอีกที นะครับ อันนี้เอาเป็นการเตรียมดินก่อนนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วก็เลือกพวกเศษวัสดุใบไม้ ใบใหญ่ๆ หรือว่าเศษพวก เปลือกมังคุดแข็งๆอะไรพวกนี้ครับ ออกบางส่วนนะครับ หลังจากนั้นก็
ตอนนี้ใจยาวเลยแต่ปีกว่าเป็นให้แต่มันเร็วให้เป็นปราบเร็ว
เอาดินเนี่ยใส่ ถุงได้เลยนะครับ พวกใบไม้ยังสดนะครับ ยังสดบางทีผมมันเป็นหลุมเปิดนะครับ ใบไม้อะไรมันก็ยังตกไปได้นะครับ ก็ทำแบบง่ายๆบ้านๆนะครับ คิดว่าได้นะ คิดว่าได้แล้วครับ ดูลักษณะดินนะครับ ก็ดำสวยนะครับ สูตรนี้ผมคิดว่า สารอาหารในดินนะ ในดินเพาะก็น่าจะเพียงพอจนกว่าต้นทุเรียนจะเอาไปลงดินเลยนะครับ ไม่ต้องมีปุ๋ยในระหว่างทางนะครับ ก็แค่เราเติมดินในถุงให้มันเต็ม เป็นระยะครับ เพราะว่าดินมันจะทรุดเวลาเรารดน้ำเรื่อยๆนะครับ ก็เริ่มเอาดินใส่ถุงได้เลยนะครับ ก็ใส่ปกตินะครับ มีกระแทกเขย่านิดหน่อยนะครับ เพื่อให้มันแน่นขึ้นนะครับ แรกๆเราก็ใส่ดินไปสักประมาณ 80% ของถุง
ทำลักษณะ
แล้วก็นำเม็ดทุเรียนนะครับ
ทิ่ม เอาข้างให้ลง
การใส่ก็มีวิธี ของผมมีวิธีไม่รู้เหมือนของคนอื่นหรือเปล่านะครับ ก็นำตรงขั้ว เม็ดทุเรียนมันจะมีขั้วขาวๆอยู่นะครับ ก็ฝังขั้ว ให้มันลงด้านล่างนะครับ เพราะส่วนใหญ่ที่เราดูการแตกของเม็ดทุเรียนมันก็จะแตกออกทางขั้วก่อนนะครับ ขั้วขาวๆนะครับ ตรงเม็ดนะครับ ถ้าเราสังเกตมันจะมีส่วนขั้วอยู่นิดนึง สักประมาณ 1/4 ของเม็ดทุเรียนได้นะครับ ดินก็ยังไม่ต้องให้แน่นเยอะนะครับ แค่กระแทกกระแทกนิดหน่อย กระแทกกระแทก ให้พอ ไม่ต้องใช้มือกดให้แน่นปึ๊กนะครับ เดี๋ยวเรารดน้ำมันก็แน่นเองนะครับ ประมาณ 80% เนี่ยครับ ขั้วขาวๆอย่างเงี้ยครับ มันก็ปักลงไปเลย ใช้ขั้วปักลงไป สักครึ่งเม็ดนะครับ แล้วก็ ใช้ดินถมให้เต็ม นะครับ เขย่านิดนึง แล้วก็วางได้เลย นะครับ อันนี้ก็ ถือว่าเป็น เสร็จแล้วครับ นี้เสร็จแล้วก็ นำมาจัดนะครับใต้โคนไม้นะครับ มีร่มเงา พอจะมีร่มเงานะครับ ไม่กลางแดดจนเกินไป ไม่ร่มจนเกินไปนะครับ ส่วนผมเองก็ทำเป็นโต๊ะยกระดับขึ้นมานิดนึงนะครับ ไม่ตั้งบนดินโดยตรงนะครับ เพราะว่า ต้นทุเรียนอ่อนเนี่ย มันจะเป็นที่ชื่นชอบของหอยทาก นะครับ โผล่มานิดเดียวก็ ยกกระบวนกันมากินแล้วครับ ผมก็เลยยกขึ้นมานิดนึง แล้วก็ ตรงขาโต๊ะ ก็ใช้ พวก น้ำส้ม เป็นกรดนะครับ กรดที่เขาใช้ กับยางพาราครับ ผมไม่รู้เขาเรียกกรด มาผูกไว้นะครับเดี๋ยวหอยทากมันก็ขึ้นมาไม่ได้แล้วครับ
สี่ สี่ ห้าแต่หน้าที่14ตามต้นเหรอ
เสร็จก็ รดน้ำนะครับรดน้ำให้ชุ่มให้ชุ่มเลยนะครับให้ชุ่ม วันหนึ่งสัก 2-3 ครั้งก็ได้
ทำใจ
อย่าให้ต่ำกว่า2 ครั้งแล้วกัน
ได้เป็น
นะครับให้ชุ่ม แล้วก็วางไว้อย่างเงี้ยประมาณสัก
อย่างนี้คน
10 วันนะครับเราก็จะเริ่มเห็น หน่อนะครับเริ่มแตกขึ้นมานะครับ ก็เป็นนั้นว่า วิธีการเตรียมดิน ในการเพาะเมล็ดทุเรียนนะครับ ก็เสร็จเพียงแค่นี้นะครับ เดี๋ยวถ้ามีหน่อออกเป็นต้นอะไรแล้วผมค่อยมา ทำคลิปให้ดูกัน อีกรอบนะครับฝากเพื่อนๆ ติดตามนะครับช่อง กดไลค์ Subscribe นะครับติดตามนะครับ
น้ำลงข้างล่างก่อนได้รู้เรื่อง
ผมก็จะทำคลิป เกี่ยวกับของพวกนี้ให้ดูกันเรื่อยๆนะครับ เพราะมันเป็นกิจวัตรที่ผมกับแฟนทำอยู่ทุกวันอยู่แล้วนะครับ ครับก็เสร็จไปแล้วนะครับสำหรับวิธี
เนี่ยรดจนชุ่มนะครับรดให้ชุ่มชุ่มเลยแหละครับ
การเตรียมดินแบบง่ายๆนะครับ ตามสไตล์ของผมนะครับ
ให้ชุ่มมากๆเลยแหละ
ผมไม่ได้มีความรู้ทางด้านเกษตรไม่ได้เรียนมานะครับไม่ได้ แต่ก็ทำมาสักระยะหนึ่งนะครับ แค่นำมาแชร์เผื่อ อาจจะไปตรงใจครับ คนที่ชอบแนวแบบนี้นะครับ ก็ต้องขอออกตัวไว้ก่อนนะครับ ผมก็แค่เกิดจากประสบการณ์ที่เคยทำ นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆติดตามนะครับช่อง 2P Channel นะครับ ช่วยกด Subscribe กดติดตามนะครับเดี๋ยวผมก็จะมีคลิป อีกหลายๆอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกปุ๋ยนะครับพวก จุลินทรีย์นะครับที่ใช้เกี่ยวกับต้นทุเรียนนะครับแล้วก็พืช อีกหลายอย่างที่ผมปลูกนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ